ຄັກກະລີລອດພຸ້ນເນາະ.
ໄປລະເອົາ
ວ່າມາກວ່າ.
ເຫັດລະໂງກ.
ເຫັດລະໂງກເຫຼືອງ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ໄປຫາເຫັດກ່ອນ ເຫັດອອກຫຼາຍຊ່ວງນີ້ ກໍເລີຍຈັດໄປ ກະຕ່າບັກເຍີເລີຍບາດນີ້. ຄຶດຢູ່ໄດ໋ນີ້ ເຕັມກະຕ່ານີ້ ອັນນີ້ເລີຍ ມື້ໜັກກະຕ່ານີ້ກໍ 5 ໂລລະ. ອັນຊ່ວງນີ້ເຫັດລະໂງກ ເຫັດຕາບເອົາຫຼາຍ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ໂດຍສະເພາະໃນເຂດບ້ານບ່າວເສງນີ້ ໂອ້ ເຫັນເພິ່ນໂພສລົງກັນ ເຮັດອ່າງກັນນີ້ ເບິ່ງ ໄປຫາເອງ ລອງເບິ່ງດູ ມື້ນີ້ມັນຊິໄດ້ຈັກດອກເນາະ ລຸ້ນນຳກັນທ່ານຜູ້ຊົມ ໄປ ມາ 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 ເຫັດນີ້ກະ ມັນໜັກ ໜັກກ່ອນລະ ໜັກກະຕ່າລະ ນີ້ຊິເປັນເຫັດກິນບໍ່ໄດ້ນີ້ ຊິມີຜູ້ມາຫາກ່ອນລະ ແຕ່ກະບໍ່ເປັນຫຍັງ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ໂຊກໃຜໝານມັນ ໄຫນ ຂອງເຜີຂອງມັນ ໝານໃຜໝານມັນ. ເຫັນແລ້ວ ເห็ນແລ້ວ ເຫັນບໍ່ ເລີ່ມສົ່ງ ເຫັນ
ເຫັນແລ້ວ
ເອີຍ
ຂ້ອຍຄືບໍ່ເຫັນ.
ໄດ້ ໄດ້
ໃຫ້ມາ
ໂອ້ ເຫັດລະໂງກ ມັນກໍເປັນອັນນີ້
ເຂົາເອີ້ນເຫັດຫຍັງອັນນີ້?
ໂອ້ຍ
ບໍ່ອ້າຍ
ເຂົາເອີ້ນເຫັດ
ແມ່ນເຫັດລະໂງກອັນນະ ເຫັດດອກເຂນ.
ເອີ້ນເຫັດລະໂງກ ໂອ້ຍ ເຫັດລະໂງກ
ເຫັດລະໂງກ ເຫັດລະໂງກໄອ້ຊ່າງເຫຼືອງ ຕົວເຫຼືອງກັບຕົວຂາວ.
เห็ดผัดน้อย ก้นกระตาผัด เห็ดอะไรมันสิอยู่นี่
อยู่เอาไปตรงกรุงนี่เด้ เจ้าคิดว่าเฮ็ดออนไลน์ นี่
นี่ก็ ตัวนี้สิบานแล้วตัวนี้เห็ดละโงกนะ บานแล้วท่านผู้ชมเว้ย บานพึ่งบึ้ง เนื่องจาก ตามันใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็เลยสิมายิบจะโรยใส่เห็ดก่อน คู่กระตาแล้วมันใหญ่ ยิบจะโรยก็ได้
นี่เห็ดละโงก
เอากระตาใหญ่มา
จะเห็นละ
มันก็เลย ใส่เห็ดได้ สองเอ็ดจะโรย สองเอ็ดจะโรยใส่ก่อน เฉพาะว่าเห็ดดอกน้อย ใส่จะโรย เห็ดดอกเติบ คือกระตาเนี่ยยังใส่กระตา เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกเนี่ยขู่ ก็เลยเหลือง นะ สองดอกเอาไหม เจ๊เอ้ย
ให้เรากินค่ะ
ก็ได้หมู่หนึ่ง
นี่เนา นี่มันจะนอนได้ไง
เพาะหนังเห็ดเพาะภาพยนตร์
นี่นะจ๊ะ นี่ตัวนี้มันยังน้อยฮะ เมาเนาะ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะพายแล้วล้างเลยเด้อ เอามีดปอก อันนี้เป็นหมูเห็ดเพาะหนังบ่เป็นหยัง ป้าหลายอะไรเช่น นี่ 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 นี่แม่นหมดเลย อ้าวมันอ่อนนะ
เอ้ยหมกว่าหมกว่า คักกะลีรอกูเนาะ
เดี๋ยวละอ่อน
ว่ามักว่า
คือกระจานนี่เลย
เขายังน้อยนี่มักแท้ๆได้มักว่าเนี่ย มันก็สีปัดสีผัดผาดเพื่อนๆหวานหน่อยหนึง กกนี่เต้คัก กกมาว่ากกนี่ น้องเอ้ย ข้าวน้อยเนี่ย ขึ้นกินมาว่าเนี่ย บ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเนาะ เห็นซะแต่ลามอยู่เทิงกงมาว่า มันฟาดใส่อันนั้นก็โอ้ยให้ลงมา
มาให้
กลับท่านผู้ชมกลับมาเด้อโอ้นักเฮ็ดไปฮะ นักเฮ็ดนั่นนี่ เต็มกระตาใหญ่นี่ไปยักนี่เบิ่ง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 ก่อน เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน แตกกู
แตกหมดแล้ว
แตกหมดเลย เออ นะ ทำนี้ละ ทั้งน้ำทั้งตอนถ้วยหนึ่ง เฮ็ดสมบิ